สหายที่รักของข้าพเจ้า ข้าคิดว่าการนี้คงจะเหมาะสมและเหมาะควรที่สุด ที่เราจะไล่ปราบเหล่าร้ายและอริราชศัตรู เมื่อพวกเรามากันครบแล้วทั้งหมด เห็นว่าพวกเราคงต้องรบเคียงบ่าเคียงไหลและพร้อมเสียสละไปด้วยกัน
ฮัลโหลฮัลโหล
การครั้งนี้เพื่อนไปไหนข้าไปด้วย พวกเราทุกคนจะร่วมมือกัน ชัยชนะคงเป็น
สิ่งสำคัญที่สุด ข้าขอร้องทุกคน ให้ช่วยเหลือเชียงโฉมกลับมาให้ได้
ไม่ต้องห่วงจะพยายามให้เต็มที่
ถึงแม้เราจะลำบากสักเพียงใด แต่เพื่อ เอกราชและประเทศชาติของพวกเรา เราจะไม่มีวันตกอยู่ใต้อานัตของใคร ไทยต้องไม่ใช่ทาสของชนชาติใดอีกต่อไป ถ้าโลกแยกแตกเปรียงเป็นเสียงดิน ถ้าสูญสิ้นแผ่นลา และฟ้าน้ำ ถ้าแผ่นดินกลบหน้า ข้าทุกน้ำ ตอนนั้นแหละสิ้นสยาม สิ้นน้ำ ไทย พวกเราใช่ ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโยเดี๋ยวครับคืนนี้เสนอในท้องเรื่องพระเลสวนสั่งน้ำพระสิโนทก
ไม่ใช่
ไป
ฆ่ามัน
เราจะร่วมเคียงบ่าเคียงไหล สู้รบ
ช่วยชม